มาใกล้กันมาใกล้กันมาใกล้กัน มาใกล้กัน หนึ่งสองสามมาเลยเร็ว ไป แข็งแรงอะไรเนี่ย ทุกกัน ว้าแข็งแรงอะไร
มาแล้ว
ปลาเสียบนบ้า เสียเงินน้ำมันอะไรเนาะนี่เนาะ
โอเคไปต่อได้เลย เทคได้แล้ว
เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
ตามก่อนตามก่อนก่อนตามก่อนก่อน พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วตามกันก่อน
เอาตามตามเอา
หนึ่งสองสามเอาเลย เออเออเออไปเอาช่วยเลยไปเอาไปเอาไปเอาเยอะเยอะ เอาสองเลยสองเลยสองเลย เอาไปชนะไปชนะ เสมอเสมอ เสมอเสมอ เอ้ เบียกไอ้ลอย เบียกไอ้ลอยไอ้ลอย นี่นี่เบียกไอ้ลอยเบียกไอ้ลอย เบียกไอ้ลอยเบียกไอ้ลอยมาดิ เออ เบียกไอ้ลอยมาดิเอาเต็มเอาเต็มเต็ม เอาเต็มเต็มเอาเต็มเต็มเอาเต็มเต็ม
ระดับหัวหน้าต้อง
เออเต็ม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  เต็ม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  เอาโว้
โอ้ยมันยังมาพูดเลยมันต้องเต็มเต็มเว้ย
เอาเต็ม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 
เงินน้ำพันมันลายเว้ย
ไอ้เลยคอยเชียร์เจ้าแรงเลย มื่นปิ้งแม่ เออคู่เอกนะนี่คู่เอกตะวันซุปเปอร์บอลตะวันสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจก่อน
จัดเบียร์ จัดเบียร์ ซุปเปอร์บอลกับตะวันสาย จันเบียร์ซุปเปอร์บอลตะวันสาย เอา ตาม หนึ่งสองสาม เอาเอา ตะวันมา ตะวันสายตะวันสาย ตะวันสาย ตะวันสายยกไอ้ลอยยก ไอ้ลอยยก ตะวันสายยกตะวันสาย ยก ไอ้ลอยยก อีกแสนหนึ่งไปใส่ ตะวันสายกับซุปเปอร์บอลเสมอ ลูกแม่ ลูกแม่ เกาหลายเจ้า เกาหลาย
โอ้ บ่เกาบ่ใส่
ไปนิพนธ์ มา ได้สองเลยยังได้หลายอยู่เนาะ มาไปเท่า หับจ็อบเลยเนาะ ค่าน้ำมันนี่หับจ็อบเลยเนาะ จืออยู่นี่เจ้าคนสองรอบ จือได้คนสองรอบพอแห้งนะ เออกินเปรียบหมูนะ เอาเบิ้ลแล้วบ่ดิ ไอ้สมัยเอาแหละ มาเอาเงินแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวดิ เอากินดิ เอาคิว เอาคิว ผมได้แล้ว เกือบทำสายตาย
เกือบแตกยาเนี่ยไปห้างยองน้ำหาแล้วไอ้เราคนใหญ่ท้องจะเป็น
เกือบตะวันสายเสร็จ
เอาเอาเอาแล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โกไว้ เล่น ซุปเปอร์บอลกับตะวันสายเกือบเสร็จ เสมอเสมอปะวะ
ไม่ยังไม่
เสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จากวันนี้จะมีเรา ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ลูกพี่กูกินเดิมมาเต็มเลย
แม้จะมีเราเราและนาย ตลอดไปตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จากวันนี้จะมีเรา เพื่อนตายไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เฮ้ย
ขอบคุณมาก
เอาหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
ปีใหม่
หมดแก้ว
มีความสุขนะเงินเดือนทองเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวต้อง หมดแก้ว มามาหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว